แต่ว่าประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดในโลกออนไลน์ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา นั่นก็คือคลิปนี้นะครับ มีการเผยแพร่คลิปนี้ว่อนเลยในออนไลน์เป็นภาพเหตุการณ์ที่ บันทึกจากกล้องหน้ารถของผู้หญิงคนหนึ่งฮะ
ไม่หลบไม่หลบ ไม่หลบ
ดูในเหตุการณ์นะฮะ
เพราะนี่มันทางที่เราไปไม่หลบไม่หลบ
ขับรถมาแล้วก็เจอกับรถ VIP ที่มีตำรวจนำฮะ นี่ฮะ
โอ้คุณนี่มันทางรถอะไรเนี่ย
เข้าใจ
แล้วทำไมถึงย้อนมา
ครับอำนวยการจราจรจากความต้น
อำนวยอะไรล่ะ
ไม่ได้ว่าอะไรผมก็ไม่ได้ว่าอะไรคุณนะ
โอ้ หนูนุ่มคือ มึงก็ปิดไปเลยดิมึงปิดทางออกไปเลย โอ้โห กี่คันวะเนี่ย โอ้โหสุดยอดสุดติ่งจริงๆ ไอ้มาบอกว่าแบบ ผมสุภาพกับคุณนะแต่คือมึงขับรถ
นี่เป็นคลิปที่ฮือฮามากตอนนี้แล้วยอดดูเนี่ยหลายล้านเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ยอดคอมเมนต์เนี่ยมากมาย
ค่ะ
นั่นก็คือเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเนี่ยโอ้โหนี่เป็น VIP เป็นใครอยู่ในรถยังไงนะฮะ แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เกิดขึ้นถนนเลียบทางรถไฟ
ค่ะ
นะตรงวัดอุทัยแล้วก็ตรงที่จะไปตรง RCA นะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยปกติตรงนี้ก็จะมีการจัดจราจรดูในด้านล่างนะครับด้านล่างนี่จะเป็นเวลา เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ วันที่3นะฮะวันที่3เดี๋ยวเอาภาพเต็มๆขึ้นมาดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันที่3นี่ วันที่ 3 แล้วก็เวลา 8:22 น.ตามที่เห็นอยู่ล่างขวานะฮะซึ่งช่วงนั้นเนี่ยแน่นอนการจราจรจะหนาแน่น
ใช่ค่ะ
แต่ประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันก็คือว่าการที่มีรถตำรวจนำรถเบนซ์คันเมื่อสักครู่นี้นะฮะ อันนี้เป็นอภิสิทธิ์ชนหรือเปล่านะก็มีการตั้งคำถามมีการด่าทอกันนะแล้วก็มีคนพยายามจะบอกว่าเฮ้ยใครอยู่ในรถนี้ยังไงนะจริงๆรถคันนี้เนี่ยในคลิปก็มีทะเบียนชัดเจนนะครับ สามารถตรวจสอบได้ โดยทางการนะก็สามารถตรวจสอบได้นะครับ ถ้าไปดูภาพที่เราครอปขึ้นมาให้ดูนะฮะนี่แต่เราขออนุญาตเซ็นเซอร์เลขทะเบียนเอาไว้ ทีนี้ในโลกออนไลน์เนี่ยก็มีการไปแปะข้อมูลว่ารถคันนี้จริงๆเนี่ย มันเป็นรถของคุณหมอคนดังคนหนึ่ง นะฮะซึ่งเราพยายามจะตรวจสอบก็ยังไม่เจอหลักฐานยืนยันว่าเป็นรถของคุณหมอคนดังคนดังกล่าว ใน Thailand Vision เนี่ยได้มีการพาดหัวใหญ่มาจากไหนสาวไม่หลีกเบนซ์ VIP ขับย้อนศร พบเป็นรถของนายแพทย์ชื่อดัง
ค่ะ
นี่แหละฮะ แต่เราเนี่ยยังไม่มีหลักฐานยังไม่พบข้อมูลเพิ่มเติมว่ารถคันนี้ เป็นรถของนายแพทย์ชื่อดัง นะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอรายละเอียดเพิ่มเติมว่า เรื่องราวนี้จะพัฒนาการไปยังไงต่อเพราะพอบอกว่าเป็นรถของนายแพทย์ชื่อดังเนี่ยก็ปรากฏว่า บางส่วนที่วิพากษ์วิจารณ์ที่ด่าจึ๊กๆๆอยู่เนี่ยก็หยุดเลย นะรวมถึงเพจดังบางเพจด้วยนะครับ ส่วนประเด็นเกี่ยวกับคุณหมอบุญเนี่ยที่เป็นที่ยืนยันเมื่อวานนี้ใน Manager Online Live เนี่ยได้สรุปความ
ใช่ค่ะ แล้วก็โพสต์เอาไว้นะคะ ย้อนรอยเบื้องหลังดิวธรรมศาสตร์ หมอบุญเผยเองธนบุรีช่วยธรรมศาสตร์ดิววัคซีนโมเดอร์นากับโปแลนด์ตั้งแต่ตรวจสอบคุณภาพจองเครื่องบินนำเข้าและกระจายวัคซีนในไทย รวมทั้งทำประกันวัคซีนให้ เผยจะนำเข้าตั้งแต่ 26 ตุลาคม แต่ว่าติดเอกสารจากกระทรวงการต่างประเทศ พร้อมกับก็มีการแนบลิงก์นะคะของผู้จัดการมาด้วยเกี่ยวกับข่าวนี้ค่ะนี่
ครับคือประเด็นนี้ก็คือเรื่องของดีลวัคซีนบริจาคจากโปแลนด์
ค่ะ
ธรรมศาสตร์แล้วก็โปแลนด์ คุณหมอบุญเมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์ เปิดเผยตนเองว่าตนเองนี่แหละเป็นคนที่ อยู่เบื้องหลังดีล ที่จะไปช่วยให้ธรรมศาสตร์เนี่ยได้วัคซีนกับโปแลนด์อันนี้เป็นการยืนยันเป็นการยอมรับเอง แต่ทีนี้ที่คุณหมอไม่พูดเลยก็คือว่าการที่ไปอ้างว่าจะนำเข้าตั้งแต่ 26 ตุลาแต่ติดเอกสารจากกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็เท่ากับโยนบาปให้กระทรวงการต่างประเทศซึ่งเขาชี้แจงแล้วระดับหมอบุญเนี่ย ผู้บริหารโรงพยาบาลขนาดใหญ่เนี่ย จะไม่รู้เลยหรือว่าของบริจาคเนี่ย จะเอามาขายในประเทศได้อย่างไร
ค่ะ
เพราะดีล 1.5 1,500,000 ดีล 1,500,000 โดสเนี่ย จะให้ธรรมศาสตร์ฉีดเนี่ย500,000 อีก1 ล้านเนี่ย ธรรมศาสตร์บอกว่าจะเอาให้หุ้นส่วนคนที่เป็นผู้ร่วมดีลเนี่ย เอาไปขายแต่ขายในราคาที่เป็นราคาต้นทุน แต่ในโลกของความเป็นจริงคือมันคือธุรกิจแล้วจะไม่รู้เลยเชียวหรือว่าการทำแบบนี้
ใช่
ของบริจาคเอามาขาย รวมไปถึงโดยไม่มีเอกสารยืนยันรับรองอนุญาตจากตัวแทนของโมเดอร์นาในประเทศไทยอันนี้สำคัญ เพราะฉะนั้นการที่เอาเรื่องนี้มาพูดแล้วเอาไปโจมตีทางการเนี่ย แน่นอนว่ามันไม่แฟร์
ค่ะ
เพราะว่ากระทรวงการต่างประเทศเองเนี่ยเขาก็ชี้แจงไปแล้วนะครับ ส่วนแฟนเพจล่าสุดคนดังอีกหนึ่งคนคราวนี้ในวงการสงฆ์ถ้าไปดูใน Facebook ของ